ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Salem 1962 บอร์ดเกมล่าล้างสุดแม่มดสุดเข้มข้น ที่ทุกคนอาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์หรือแม่มดก็เป็นได้ เราจะมาเริ่มกันที่set up เกมกันก่อน แยกการ์ดเจตนาร้ายรัตติกาลและแมวดำออกจากกอง สับไพ่แจกคนละ 3 ใบ แล้วใส่การ์ดเจตนาร้ายกลับเข้ากอง วางการ์ดรัตติกาลไว้ข้างล่างสุดของกองไพ่แจกการ์ดบทบาทหรือไต่สวนที่มีทั้งแม่มด ไม่ใช่แม่มด และสายตรวจตามจำนวนผู้เล่น เรียงการ์ดไต่สวนคว่ำไว้ที่หน้าตนเอง ซึ่งการ์ดพวกนี้จะเป็นจำนวนชีวิตของผู้เล่นด้วยเช่นกัน วางโทเค็นที่เป็นรูปค้อนและนาฬิกาทรายไว้ที่ตรงกลาง มาทำความรู้จักการ์ดในมือฉบับแบบเข้าใจง่ายกัน การ์ดในมือจะมี 3 สีด้วยกันก็คือ สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน การ์ดสีแดงจะเป็นการ์ดกล่าวหาที่มีตั้งแต่ 1-7 ข้อกล่าวหา การ์ดสีเขียวจะเป็นการ์ด action โจมตีหรือช่วยเหลือคนอื่น เช่น ย้ายไพ่ขโมยไพ่หรือเผาไพ่เป็นต้น และการ์ดสีน้ำเงินจะเป็นการ์ดคำสาป เช่น การ์ดแมวดำหรือการ์ดที่หลบภัยเป็นต้นค่ะ ในช่วงเริ่มเกม ทุกคนจะต้องหลับตา ต่อมาแม่มดลืมตา และเลือกวางการ์ดแมวดำคนไหนก็ได้1คน ผู้ที่มีการ์ดแมวดำจะได้เริ่มเล่นก่อน และในแต่ละตาของผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะจั่วการ์ด2ใบ หรือเล่นการ์ดเท่าไหร่ก็ได้จากในมือของตนเองค่ะ ถ้าจั่วการ์ดเจอเจตนาร้าย จะต้องเปิดการ์ดไต่สวน1ใบของคนที่มีแมวดำ และผู้เล่นทุกคนจะต้องหยิบการ์ดไต่สวนของผู้เล่นทางซ้ายมือวนไปทางขวาเข้ามาแทนการ์ดไต่สวนที่โดนหยิบไป ในส่วนนี้อาจจะมีแม่มดเพิ่มจากการเผยแพร่ลัทธิแม่มด หรือสายตรวจเปลี่ยนตัวเป็นต้นค่ะ ในส่วนการ์ดกล่าวหา ใครโดนสะสมครบ 7 ข้อกล่าวหา จะต้องเปิดการ์ดไต่สวน1ใบ ถ้าเจอแม่มดแปลว่าใกล้จะชนะแล้ว แต่ถ้ายังไม่ใช่ก็ต้องเล่นกันต่อ เมื่อจั่วการ์ดถึงรัตติกาลจะเข้าสู่ช่วงโหมดการคืนทันที หลังจากที่ทุกคนหลับตาแล้ว ในทุกๆรอบ แม่มดสรรหาได้1คน และสายตรวจป้องกันได้1คนค่ะ หลังจากพ้นช่วงรัตติกาล คนที่กลัวตายสามารถเลือกสารภาพบาป เปิดการ์ดไต่สวนเพื่อความอยู่รอดได้ แต่ถ้าตายขึ้นมาแล้วก็แปลว่าออกจากเกมทันทีค่ะ ฝั่งบริสุทธิ์หรือชาวบ้านสามารถชนะได้เมื่อเปิดไพ่แม่มดครบ2ใบ ส่วนฝั่งแม่มดจะชนะได้ก็ต่อเมื่อสืบทอดลัทธิแม่มดผู้เล่นครบทุกคนค่ะ
จริงๆ จะมีการ์ด roleplay ชาวบ้านด้วยค่ะ แต่คลิปนี้จะเน้นอธิบายระบบเกมให้ทุกคนเข้าใจกันก่อน หากใครกำลังตามหาร้านคอนเซปต์คาเฟ่ที่มีบอร์ดเกมด้วย Mahouran คาเฟ่คอนเซปต์คาเฟ่ธีมแม่มด ต้อนรับพวกคุณอยู่เสมอ ร้านตั้งอยู่ที่ศุภาลัยปาร์คอาคาร 2 ใกล้กับ BTS พหลโยธิน 21 และตอนนี้ทางร้านมีอีเวนต์บอร์ดเกมผสมกับ roleplay ธีมสืบสวน ในวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมที่กำลังจะถึงภายใต้หัวข้อ Night of Crimson จาก Unit Checkmate โดยมีโชอเมทิสและสกิเป็นคนดำเนินอีเวนต์นี้ หากใครสนใจตอนนี้เหลือรอบบ่าย 3 ครึ่งถึง6โมงเย็น สามารถอ่านรายละเอียดอีเวนต์นี้ได้ที่เพจ Mahouran ค่ะ